ต้นมะฮุ่งเวลาตัด ก็แตกยอดนี่ อันนี้ เพลี้ยแป้งเยอะก็เลยตัดทิ้งนะคะ แตกยอดออกมาใหม่ เฮาบ่อยากให้เขา เฮาตัดทิ่มแบบนี้เนาะของที่เฮาบ่ สนแล้วนะทิ่มเป็นทิ่ม แตกยอดให้เฉย อันนี้ก็อีกต้นพี่น้อง เพียแป้งเยอะตัดทิ้งซะเลย แตกยอดใหม่เฉยหลายยอดนี่ อันนี้ก็ เอาออกหลายยอดเลยพี่น้องลีออก เบิ่งไก่ให้พี่น้อง ไก่แปรตัว ตัวกำลังไข่ก็มี ตั้งแต่เลี้ยงกะ บ่ได้ซื้อไข่เลยจะเทื่อเลยพี่น้องประหยัดได้จ่ายในครัวเรือน ได้ขายด้วยนะคะไข่ไก่ ได้กินได้ขายพี่น้อง อันนี้เอาห้ามจากโรงสี เกลือเขานำพี่น้องประหยัดเนาะ แต่ก็ให้หัวอาหารนำ ผสม กระสอบนึงกะ เดือนละกระสอบพี่น้องใช้หัวอาหาร เพราะว่าผสมรำจากโรงสีด้วยนะคะ ผักบุ้งนำพี่น้องซอยให้ ว่าสิพากันย้ายคอกใหม่พี่น้อง เพราะว่าอันนี้ พื้นติดดินเนาะหลังคากับบักขักเวลาฝนตก พื้นเปียกพี่น้องไก่ก็อยู่ยากเนาะ ลูกก็มาซอยพ่อเห็ด ตัดไม้ผาบ้านข้างสวนนี่แหละพี่น้อง ในสวนนี่แหละ ตัดเป็นท่อนแล้วก็ผ้าเป็นกีบ น้อยๆ ตูกำลังไข่ก็มีว่าสิย้ายมื้อนี้ละ ห้ำก็ให้กินเรื่อยๆพี่น้อง จับมาผักไว้สักก่อน จังย้ายคอกพี่น้องเลย หน้าฝนอยู่ยากไก่เปียกปอน ไปหาคอก โอ้ยยอมมันยาน เห็นว่ามันย่างนะ
เปิดเลย
นี่คือข้าวกุญแจ
นี่นี่หนู
อ้าว ฮะ ค่อยปรุง เอา
ลงในไหนมัน
ปล่อยเลยตึบเลยเออ เอา กันระวังเลยแม่มันต่ำ คนสูงวัด แล้วแต่อันสิขี้หวาดใส่เนาะค่ะ ไก่ขี้ใส่
นี่ตัวขาว
บ่ไหวแล้วนี่ไข่จะแตกออกแล้ว
มันเห็นมันไข่เหรอ
ฮะ
ยังไม่เคยเห็นมันไข่
ยังตื่นคอกไหม
ถึงมันสิไข่
ไข่แล้วสี่หน่วยสี่ตัวนี่ยังสี่ตัว
มันไปเบิ่งคอกมันไปเบิ่งไข่มัน
ยังสิไข่ยังตื่น
ตัวนั้นมัน